วัตถุประสงค์หลักของการบวชก็คือ การทำพระนิพพานให้แจ้งนะจ๊ะ สลัดตนให้พ้นจาก กองทุกข์ ทำจิตให้บริสุทธิ์ ปราศจากกิเลสอาสวะ ไม่มีความโลภความโกรธความหลงอยู่ในใจ จิตที่ใส ที่บริสุทธิ์ นี่คือวัตถุประสงค์หลักของการบวชเป็นพระเป็นเณร ไม่ว่าจะช่วงสั้นหรือช่วงยาวก็ตาม ต้องรู้หลักตรงนี้นะจ๊ะ ทำพระนิพพานให้แจ้ง อย่างน้อยก็ แสวงบุญสร้างบารมีบำเพ็ญเนกขัมมะบารมี แต่หลักๆก็คือเพื่อ ทำพระนิพพานให้แจ้ง พระนิพพานที่มีอยู่ในตัวของเราเนี่ย จะเห็นได้เมื่อจิตบริสุทธิ์ ตอนที่ใจหยุดใจนิ่ง ปกติ ใจเราไม่ค่อยหยุดนิ่ง เพราะฉะนั้นในความสุขเราจึงไม่เคยเจอ ไม่เจอความสุขเลยเพราะใจไม่หยุดไม่นิ่ง ความสว่างเราก็ไม่เห็น เมื่อไม่มีความสว่างก็ไม่เห็น สิ่งอะไรที่อยู่ในความสว่างนั้น จนกระทั่งไม่รู้เรื่องราวความจริงของชีวิต เมื่อบวชแล้วเนี่ยเรา มันมีพันธนาการชีวิตมีโอกาสว่าง มากกว่าชีวิตคฤหัสถ์ เราสามารถที่จะใช้วันเวลาที่มีอยู่มากนี้ มาทำพระนิพพานนี้ให้แจ้งได้ ถูกวัตถุประสงค์หลัก ของการมาบวชนี่นะจ๊ะ นี่เป็นเรื่องหลักเป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวแหละ พญามารจะทำตรงข้ามกับพระ ฝ่ายพระก็จะ ฉุดจิตให้บริสุทธิ์ โดยการหยุดนิ่งเข้าไปสู่ภายใน ไปถึงพระในตัว แต่พญามารเนี่ยจะไม่อยากให้ ใจของเราหยุดได้ โดยสร้างความอยากให้มันเกิดขึ้น อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรต่างๆสารพัด เพื่อให้ใจกระเจิงหลุดออก จาก ฐานที่ตั้งของแหล่งของใจที่เป็นแหล่งกำเนิดแห่งความบริสุทธิ์ตรงนั้น หลุดจากกลางกายหลุดปุ๊บมาเลย หลุดออกมาแล้วก็ยังมี เครื่องกั้นจิตที่เรียกว่านิวรณ์เรา คงคุ้นเคยนะจ๊ะ นักเรียนใหม่ ก็จำจำเอาแล้วกันนี่เนาะ เพราะวัตถุประสงค์หลักก็ต้องการทำให้จิตบริสุทธิ์เท่านั้นเองแต่นี่อานิสงส์จากจิตที่บริสุทธิ์ที่ปราศจากกิเลสแล้วนะ จะสมบูรณ์ด้วยวิชา วิชานะ ตั้งแต่วิชาสามวิชาแปด กระทั่งถึงอภิญญา อภิญญาหก มีตาทิพย์หูทิพย์ระลึกชาติได้ มีฤทธิ์ทางใจ แดงอิทธิฤทธิ์ได้ ทำอาสวะให้สิ้นได้อย่างนี้เนาะ วิชาสามก็ตั้งแต่ระลึกชาติได้ รู้เรื่องราวกับการเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลายภพภูมิต่างๆจนกระทั่งถึงการทำ ไปเห็นตัวกิเลสอาสวะ ตัวกิเลสอะ ความโลภตัวนี้เราได้ยินอะ แต่ตัวมัน เนื้อหนังมันจริงๆมันเป็นยังไงเรารู้โดยอาการ ความรู้สึก อยากได้อยากมีอยากเป็นเรื่องต่างเหล่านั้น แต่ความโลภความโกรธความหลงนี่มันมีตัวเนี่ยมีลักษณะ นี่จะ ตั้งเข้าไปเห็นตรงนี้เพราะนั้นบวชมาแล้วนะลูกนะบวชมาแล้ว ลูกพระลูกเณรที่รักทั้งหลาย พึงทำให้ถูกหลักวิชานะจ๊ะ เราจะได้เข้าไปถึงวิชาเหล่านั้นได้เมื่อจิตเราบริสุทธิ์เนาะ พอความบริสุทธิ์ ของ ทุกๆรูปมารวมกันก็จะเกิดอานุภาพ สามารถสร้างดินแดนพิเศษได้ นี่เนาะ คือ ในแต่ละยุคมนุษย์ที่เคยมีอายุขัยถึงอสงไขยปีนะมีอยู่นะ ไปอ่านดูในพระไตรปิฎกนะมีมีไหมจ๊ะ
มีครับผม
อ่ามีมานับครั้งไม่ถ้วน อยู่ๆทำไมเราเหลือแค่อายุแค่กระจึงเดียว อายุขัยที่ไรเจ็ดสิบห้า ถ้าเราสามารถสร้างอานุภาพไปเกิดขึ้นจากจิตที่ถูกกลั่นให้บริสุทธิ์และเป็นดินแดนพิเศษนี่นะ เราสามารถที่จะไปดึง ตรงนั้นได้ทีเดียวนะ จากกลับไขลงให้ไขขึ้นได้ อย่างนี้ดีไหม เออเราจะได้ขยับขยับขยับ นี่อายุไขยืดยืนยาวดีไหมจ๊ะ